ระดับอนุกรมอนันต์ ตอนที่สิบเก้า
ไม่มันข้ามไม่ได้เว้ยเพราะว่าถ้ามันข้ามร่างมันเชื่อมต่อกันอะอีกคนนึงแบบมึงต่อยหน้าอีกคนคนก็เจ็บด้วยอะ เออ
ต่อจากคราวที่แล้ว อืม นักเรียนเปิดเอกสารในหน้าห้าสิบสาม
ไม่มันคือแบบว่าเหมือนสลับแฟนกันไปด้วยมึงคือทุกคนก็มีแฟนอยู่แล้ว
อนุกรมเทเลสโคป
เออเนี่ยมึงแล้วแล้วฉากฉากเนี้ยคือพีคมากก็คือ
อนุกรมเทเลสโคปนะจริงๆแล้วไม่ยาก
อีคนที่เป็นอเล็กอะ อะไรนะที่เป็นที่เป็นคนดีเป็นคนดีในร่างคนเลว
เอ หนึ่งบวกเอสอง บวกเอสาม บวกเอสี่ เอ เอ็น เป็นอนุกรมนะ
ไม่อเล็ก
เขียนอยู่ในรูป ผลลบกัน เอ สอง ที่รูป บี สอง ลบ บี สาม ผลลบกันเอสาม
ใช่แต่หมายถึงว่าพอสลับวิญญาณกันแล้วอะ
ผลลบกัน
ก็
นะ พอทำแบบนี้ผลบวกอันนี้ก็เราก็เอาอันนี้ลบกับอันนี้ใช่ไหมลบกันบวกกันลบกันลบกันคำตอบก็จะเหลือ
ก็ต้องเป็น กระทิงในร่างอเล็กดิ
พจน์หน้ากับพจน์สุดท้ายแบบนี้ นี้นักเรียนดูนี่อาจจะงงอยู่ว่าต้องมีตัวอย่างจะเข้าใจ
เออใช่
ตัวอย่างไปดูเองนะหน้าห้าสามหน้าห้าสี่
แล้ว แล้วคือวันเนี้ยมันก็คือแบบ
ปางปาง เบาหน่อย
มันก็คือไปสารภาพรักกับอี อีน้ำตาลก็คือจิมมี่ที่มันเป็นแฟนกับ
ต่อไป
แฟนกับอเล็ก
แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง
ที่เป็นคนเกาะคนเกาะ
สี่จุดหนึ่ง
เรื่องยากมาก
นักเรียนหาผลบวกอนุกรม
ก็คือเหมือนแบบว่ามัน มันมีปมโจรไง หมายถึงว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็ไม่ค่อยมี
หาผลบวก อนุกรม
เหมือนเป็นคนไม่นิสัยไม่ดีอะ แต่เป็นดารา
ให้เรียนหาผลบวกอนุกรมต่อไปนี้
อุ้ยแม่ไปดู
แต่หนึ่งส่วนสี่คูณห้าบวกห้าคูณหกบวกหกคูณเจ็ดบวกเจ็ดคูณแปด บวกมาถึงถึงหนึ่งส่วนยี่สิบคูณยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย
มึงได้ดูไอ้นั่นเดวิลอะไร
เขาให้หาค่านี้
เห็นคน
ทีนี้ นักเรียนก็ลองดูนะดูตรงนี้
อ่ะ
เศษหนึ่งส่วน
เอ็งมองที่อะไรเนี่ยไก่ทอดใช่ไหม
สี่คูณห้าลองที่ เศษหนึ่งส่วนสี่ลบเศษหนึ่งส่วนห้า
ไก่ทอด
ใช่ไหม
จะเท่ากันไหม ลองดูว่าเท่ากันไหม เนาะสี่คูณห้าเนาะ สี่หาร
เออว่ะ
คอรนอตรงนี้เป็นคอรนอ
กูยังไม่ได้ทำ
หารก็ตัดทอนเหลือห้าลบ อันนี้มาหารตัวนี้ เหลือสี่
พรีเซนต์เหรอเอ้ย
เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่
พรีเซนต์คณะอะไร
คูณห้า ก็เหมือนเดิมเท่ากันใช่ไหม นั่นแสดงว่าตรงนี้สามารถจะเขียนเป็นในรูปของลบกันได้
ทำไมเขาตอนแรกมันเป็นยี่สิบเก้า
นั้นอันอื่นก็เหมือนกันนะ
อ่ะรู้เลยกูไม่ได้เปิดด้วยอ่ะ
อ้าวดูต่อไปหนึ่งส่วนห้าคูณหกนะหนึ่งห้าหก หนึ่งส่วนห้าคูณหกลองดูว่ามันเท่ากับหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหกหรือไม่
ไปกิน
นะเท่ากับคอรนอห้าคูณหก นี่หารตัวนี้เหลือหก
มึงแล้ววัน
หกมาหารตัวนี้เหลือห้า
วันจันทร์นี้ก็สามใช่ไหม
หนึ่งส่วนห้าคูณหกก็แสดงว่าเท่ากันใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้นี้แทนกันได้ดังนั้น
ว่า
เราจึงเขียนเป็น หนึ่งส่วนสี่คูณห้าเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้าแยกเป็นหนึ่งส่วนห้าลบส่วนหก หนึ่งส่วนหกลบหนึ่งส่วนเจ็ดไปเรื่อยๆตรงนี้ สังเกตดูว่าลบหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนห้าหมดไปลบ
ใช่วันจันทร์ ที่ไม่มิ้นส่งมานั่นคือวันไหน
ลบหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งหกหมดไปนี้กับนี้ลบกันบวกกันลบกัน
หรือว่าเป็นสองทุ่ม
วันนี้ลบกันหมดก็เหลือ พจน์หน้าหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด
อ๋อก็แก้วไปคืนกูแล้ว
พจน์หน้ากับพจน์ท้ายหาออกมาคำตอบคือ
ก็คือ
สิบเจ็ด
เมย์แล้วเมื่อไหร่จะเอาไปคืน
ส่วนแปดสิบสี่นะ
หรือว่าเอาไปคืนแล้ว
นี่คือข้อที่หนึ่ง ก็ทำให้ดูนะ
ฉันรู้ว่าเมย์ไม่มีทาง
ต่อไปข้อที่ห้าทำก็ให้ดูนะ นี่เราทำข้อสามข้อสี่เอง ทำข้อที่ห้า สามส่วนสี่คูณเจ็ด บวกสามส่วนเจ็ดคูณสิบบวกสามส่วนสิบคูณสิบสามมันจะมีเชื่อมโยงเชื่อมโยงเนาะตรงนี้เนาะ
ไม่เลือกอ๋อเรื่องของเทลเหรอ
ลักษณะเทเลสโคป เราลองทดลองจากอันนี้ หนึ่งส่วนเอ่อลองทดลองหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ด คอรนอสี่คูณเจ็ดเนาะนี่ไปหานี่แล้วเจ็ด นี่ไปหานี่แล้วสี่ก็ สามสี่คูณเจ็ดแสดงว่าสามส่วนสี่คูณเจ็ดเนี่ย
ก็แบบว่า มันไม่ได้ลงในไลน์
มันเท่ากับหนึ่งแยกเป็นผลลบหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ดได้
เลย
เพราะฉะนั้นเราก็แยกนี้เป็นนี้ใช่ไหม นี่เหมือนกันแยกเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบ แยกอันนี้เป็นนี้ ตัวนี้ก็แยกเป็นนี้ เสร็จแล้ว
เข้าใจ
ลบหนึ่งส่วนเจ็ดบวกหนึ่งส่วนเจ็ดหมดไปใช่ไหม ลบกันบวกกันลบกันบวกกัน
สิบสองกรกฎาคมนี่ไงตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง
หมดไปก็จะเหลือพจน์แรกหนึ่งส่วนสี่พจน์สุดท้ายลบหนึ่งส่วนสี่สิบ
ในไทยไม่
คำตอบออกมาเป็นเก้าส่วนสี่สิบเอง นี่คือข้อที่ห้า วิธีการทำแบบฝึกหัดนี้ถือว่าทำง่ายๆนักเรียนสามารถจะทำได้เนาะ
มึงมึง
<coughs> ทำข้อที่เหลือแล้วกัน
ดูว่ากูเป็นเมน
ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่สี่จุดสอง
มึงกูไปเติมตรงไหน เดลต้าตรง double อยู่ยังไม่
แบบฝึกทักษะที่ สี่จุดสองนะ
เหมือนเหมือนอัลฟา ไปดูตรงซ้ายสุดตรง
สี่จุดสอง เน้นเติมคำในช่องว่างอืม
แล้วเห็นว่า double อยู่ตรงกลาง
อ่า อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง
อันนั้นมันเป็น
อ่าข้อที่หนึ่ง
มันเป็นเหมือนแบบเดลต้า
เอ่อหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามคูณห้าบวกห้าคูณเจ็ด นะมันจะมีตัวโยงตัวโยงเนี้ย สามกับห้าอะไรเงี้ยนะลักษณะเทสเลสโคปที่สังเกตได้ เอ่อเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อน จาก เราทดลองนะหนึ่งส่วน
มึงทั้งหมด
หนึ่งคูณสาม
กู
เราทดลองดูว่ามันจะแยกเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามได้หรือไม่
คนเดียว
ลองดูก่อน คลอนอหนึ่งคูณสามนี่คูณนะ หนึ่งคูณสามหนึ่งหารนี่เหลือสามสามคูณหนึ่งได้หนึ่งสามคูณหนึ่งได้สาม
แป้งกบ
สามหารนี่ได้หนึ่งหรือหนึ่ง มันจะออกมาเป็นเศษสองส่วนหนึ่งคูณสาม เพราะฉะนั้นเดิมมันหนึ่ง จะหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสาม
อ๋อมึงเรียกว่าแพนแพนกบกูเรียกแพนกบไรเนี่ย
แต่ทำทำทำมากลายเป็นสองส่วนหนึ่งสามแสดงว่าไม่เท่ากันใช่ไหมไม่เท่ากัน
อ๋อเออกูแป้งกบไปแล้วกูเรียกแบบไรเนีย
ทีนี้ ไอ้สองเศษหนึ่งส่วนสามเราจะทำให้เป็นเศษหนึ่ง
คือจริงๆแล้วคือเต็มคือแพนกบไรเนีย
ตัวเศษเป็นหนึ่ง
กบคืออะไรวะ
นักเรียนก็ต้องเอาสองไปหารตัวล่างก็คูณคือคูณได้หนึ่งส่วนสองตรงนี้ใช่ไหม ก็คูณย้อนเข้ามาต้องคูณได้หนึ่งส่วนสอง คูณย้อนมาได้หนึ่งส่วนสอง จึงจะเท่ากันใช่ปะ
ไปแล้วนะ
จึงจะเท่ากับตัวเดิม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อืมแบบนี้
แต่งสไลด์พูดก่อน
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหนึ่งส่วนสองคูณตัวหน้า
กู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 ขอแบ่งอะไร
เวลาแยกเป็นผลลบแล้วหนึ่งส่วนสองคูณหน้าเพราะนั้น
ส่วน e กรุ๊ป
แต่ละพจน์ที่จะแยก
ส่วน e วัน ไอ้หน้าวัน
แยกอันนี้เป็นอันนี้
กับส่วน
ก็ต้องเอาหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองใส่ข้างหน้าสุดคูณเลย
หมายถึง ตรง definition
ทุกๆวงเล็บใช่ไหมหนึ่งส่วนสองข้างหน้าหนึ่งส่วนสองข้างหน้า
แบบสไลด์ คิว อาร์ code อะไรเงี้ยไม่พูด
ถึงจะได้ใช่ไหม ต่อไปลบกันบวกกันลบกันบวกกันลบกันกันก็เหลือพจน์แรกกับพจน์ท้ายเนาะ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองเล็บ หนึ่งส่วนหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด
ไม่แต่ว่ากูกูก็ไม่พูดอัน
ส่วนสอง
หรือว่ามึงจะพูด หรือว่ามึงจะพูดอันนี้ไปเลยอ่ะ
อืม
ไม่หรือว่ามึงจะพูดยาวๆไปจนถึงไอ้นั่นเลยอ่ะ
กรณตรงนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดลบหนึ่ง
ไปจนถึง
หนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบ
ถึงยี่สิบห้าเออแล้วยี่สิบหกก็
ส่วนยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบหกก็ของมึงเนี่ยเหรอ
สองก็ยี่สิบตัดทอนก็เป็นสิบส่วนยี่สิบเอ็ด
หรือว่ายี่สิบหกกูต้องพูดเหรอ ไม่
คำตอบก็คือ
ก็เห็นมึงเป็นคนทำยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ได้สองส่วนยี่สิบเอ็ดเนาะ ได้ได้สิบส่วนยี่สิบเอ็ดเป็นคำตอบ
หรือว่าจะให้กูกูพูดก็ได้
สองสามนะให้ไปทำเอง ต้องมีการปรับตัวหน้าเนาะอ่ะ อธิบายข้อสองให้ดูหน่อย ดูตัวแรกนะ จาก ลองดูนะ จะหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสี่เนี่ย มันจะเท่าจะหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่หรือไม่
เออ
เนาะ ลองดู กนหนึ่งคูณสี่ หนึ่งอันนี้เหลือสี่ใช่ไหมสี่ลบสี่มาหารตัวนี้เหลือหนึ่ง กลายเป็นสามส่วนหนึ่งคูณสี่ แสดงเดิมมันเป็นหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งหนึ่งคูณสี่ ผลสุดท้ายมาเป็นสามส่วนหนึ่ง คูณสี่ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน เพราะนั้น มันมันไม่เท่ากันเนาะ
ล็อกอะไรวะ
มันไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าที่จะให้เท่ากันก็ต้อง ให้เครื่องตัวเศษเป็นหนึ่งก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนสามย้อนกลับมา คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้น ต้องปรับโดยการเอาหนึ่งส่วนสามคูณใช่ไหมหนึ่งส่วนสามวงเล็บ
วี โอ ไอคืออะไรอ่ะ วี โอ ไอ เหรอ
หนึ่งส่วนสามคูณวงเล็บ แยกเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่นี่หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ดต้องหนึ่งส่วนสามคูณข้างนอกตลอดนะบวกหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบ
ไม่กูว่าแบ่งแบบนี้ดีกว่า
บวกจุดจุดจุด
เกมมึงแต่หมายถึงว่ากูคิดว่าแบ่งอย่างนี้กูกูสองก็คือแบ่งกันแล้ว
หนึ่งส่วนยี่แปดลบหนึ่งส่วนสามสิบเอ็ด
เป็น
อ่าแล้วก็ทำต่อไป
เป็นกูก่อนแล้วก็เป็นมึงแล้วทีนี้ก็เป็นกู
แบบข้อที่หนึ่งเลย
กูพูด tagging ไปจนไปจนถึง
ก็ ลบกันบวกกันลบกันบวกกันลบกันบวกกันใช่ไหม
ไปจนถึงจบ definition น่าจะยี่สิบ
เหลือพจน์หน้ากับพจน์หลัง
ปุ๊บแล้วทีนี้มึงก็พูดยี่สิบสองไปเลยไปจนถึง
ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม
ไปจนถึงที่มึงทำยี่สิบเจ็ดแล้วกูก็พูดสี่บรรทัดสุดท้าย
หนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสามสิบเอ็ด
ก็คือเพื่อนๆไปทำกัน
หนึ่งส่วนสาม
อลังการปะ
สามเอ็ดลบหนึ่ง หนึ่งส่วนสามคูณด้วยสามสิบ
อย่าลืมไปเพิ่ม double mutant beta theta หนึ่งไอ้นี่นะ
ส่วนสามสิบเอ็ด ตัดทอนสิบส่วนสามสิบเอ็ด
มึงทำสีแดงไม่ครบเลย
ก็ตอบแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวเออ
อืม หนึ่งข้อสองเพราะฉะนั้นต้องมีการปรับตัวเลขตรงนี้นะข้างหน้า จะปรับยังไงนั่นเองก็ต้องคิดดูนะ
อะไรอะไร
ประมาณ สี่จุดสอง ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำ
พี่แจ็คสัน
ที่เหลืออีก สี่ สี่ข้อห้าข้อ
อ๋อไม่ใช่พี่แจ็คเหรอเฮ้ยไม่ใช่เหมือนพี่แจ็คเลยอะ
สี่ข้อห้า
แจยอนนี่หว่า
อืม
ทำไมเหมือนแจ็คสันเลยอะ ไม่แจ็คสันเลย
ต่อไป แบบฝึกทักษะที่ สี่จุดสาม เนาะ เอ่อ หาผลบวกอนุกรมต่อไปนี้
วางยา
ก็
เฮ้ยอันอันนี้คือมันอยู่ในไหนวะ วีไลฟ์เหรอ มึงไอชุดนี้มันเป็น ไอชุดนี้มันเป็นชุดที่ซื้อ ชุดที่ซื้อไป เมื่อกี้อ๋อ ไม่ได้ดูมันหรอเออเออเดี๋ยวตามไปดูยังไม่ได้ดูไอ้นั่นเลย ที่ปากลับไปเยอะ
เอ่อแบบทักษะ สี่จุดสาม เนาะ เดี๋ยวลองทำให้ดู
ที่มีแจ็คสันกับ เออเออเออเดี๋ยวไปดูเลย ไปต่อต่อแล้วคืนนี้
หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองคูณห้าบวกห้าส่วนแปดบวกหนึ่งแปดคูณสิบเอ็ดอันนี้
เซนเตอร์เหรอ
หาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรม ให้ เอส เอ็น เท่ากับตรงนี้ เราก็ลองดูว่า
ใหญ่
นะตรงนี้ดูนะ
เป็นแผ่นหลังเลยเหรอ
ทดลอง จาก หนึ่งส่วนสองคูณห้าจะเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนห้าไหม
โอ้ย ไม่อยากเห็นอะไอ้รูปเดียว
สองคูณห้าใช่ไหม สองคูณห้า นี่มาหานี่เหลือสามเหลือห้า
ยังไม่ได้
ลบห้ามาหานี่เหลือสอง ได้ไปสามส่วนสองคูณห้า
ลงดู เตอร์
แสดงว่าไม่เท่ากันเนาะ ตรงนี้กับตรงนี้ไม่เท่ากัน จะให้เท่ากันก็ต้องปรับตรงนี้ คูณด้วยหนึ่งส่วนสามใช่ไหมตัดทอน คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม
เตอร์
คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม เพราะนั้นข้อนี้จะต้องปรับโดยการ นะใส่หนึ่งส่วนสามเนี่ยข้างหน้าใช่ไหมหนึ่งส่วนสาม
ไม่เหี้ย
คูณทุกเนี่ย หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนแปด
อ๋อ ตอนแรกกูนึกว่าอะไรรู้ปะ
บวกหนึ่งส่วนแปดลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ดบวกจุดจุดจุด
วางรูปไม่ได้คือสองอันกูก็รอให้มันวางรูปให้ได้ก่อน
หนึ่งส่วนสาม n ลบหนึ่งลบด้วยใช่ไหมหนึ่งส่วน
กูนึกว่ามันจะส่งรูปเลยสั่งมาให้กูแล้วกูก็เอ๊ะทำไมมัน
สาม n บวกด้วยสอง
วางไม่ได้คืออะไรวะ
นะ
เออ
ลบกันบวกกันลบกันบวกกันใช่ไหมลบกันบวกกันตรงนี้ลบไปก็จะเหลือพจน์แรกกับพจน์สุดท้าย พจน์สุดท้าย หนึ่งส่วนสามวงเล็บ
ไปแล้วกูวางแล้ว
หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม n บวกด้วยสอง
กระเป๋าภาษาไทย
ใช่ไหม สอง S N ก็ทำต่อ
เรียนจับปะ เรียนต้องเป็นแบบว่า
หนึ่งส่วนสามวงเล็บ คอรนอสองวงเล็บ สาม n บวกสอง นี่มาหานี่ใช่ไหมเหลือ สาม n บวกสอง ลบ
ร้อง
สาม n บวกสองหารนี้
มือร้องไห้อีก
เหลือสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง
เพื่อนก็เห็นเพื่อนทำบ่อยๆกูมันก็ร้องไห้
หนึ่งส่วนสาม แยกนี้มาเป็นสาม n บวกสองลบสองหมดไปใช่ไหมเหลือสาม n ส่วนสองวงเล็บ
มึงกูจะวางจริงนะ
สาม n บวกด้วยสอง ใช่ไหม ก็ตัดทอนอันนี้
แม่อีเมย์อาการหนักมาก อีเมย์มองรูปผู้ชายแล้วอีเมย์ก็น้ำตาไหล เนี่ย แล้วมันบอกว่าหล่อมากแล้วหล่อเลยนะ ไม่แม่แล้วคือคิดว่ามันคิดว่ามันพูดเล่นใช่ปะแต่หนูไม่เคยเคยเห็นมันจริงๆอยู่อยู่ดีเพื่อนก็ร้องไห้หนู แม่งเป็นไรอะเออว่า เขาดีมากอะมันจะร้องไห้ แม่ดูดิดูแบบ
ตัดทอนนี้ตัดทอนนี้
เพื่อนกูไหวปะวะ
ก็เหลือเป็นอะไร n ส่วนสองเล็บสาม n บวกด้วยสอง เท่ากับ n ส่วนสองคูณสามเป็นหก n บวกด้วย สี่เป็นคำตอบ S N S N ก็ได้เท่านี้เป็นคำตอบเนาะ ต่อไปเราหาพจน์อนุกรมอนันต์โดยใช้ลิมิตของ S N N เข้าใกล้อนันต์ใช้สูตรก็ใส่ลิมิตตัวนี้นะ ก็เป็นลิมิต S N เนาะ ลิมิต S N ลิมิตของตรงนี้ n ส่วน หก n บวกด้วยสี่ กำลังของเศษก็ส่วนเท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็สัมประสิทธิ์นี่หนึ่ง หนึ่งส่วนหก ตอบลิมิตตรงนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนหก ตอบ ตอบสองคำตอบ
พ่อ
อืม
ขอที่นอน
อืม ลง <coughs> เอ่อเหลือสองข้อนักเรียนไปทำเนาะ คนเคยดู จะมีดูยุ่งๆหน่อยก็คือข้อ สองจุดสอง สองจุดสอง นี่ เอ่อก็ไม่ยากอะไร นักเรียนลองแยกตรงนี้ ลองหา มาก่อน ลองหาออกมาก่อนแยกแยกมาก่อนว่ามันจะแยกได้ไหม
อืม
ลองดูครับว่า
ไอ้บางรองเท้าซอฟอน
จากจะหนึ่งส่วนหนึ่งลบ หนึ่งส่วน square root สองเนี่ย
ฮะ
มันเท่ากับ
โทรศัพท์
เท่ากับอะไรหนึ่งคูณ
แกดู
square root สอง
มันจะนอนแล้ว
อันนี้หารนี่เหลือ square root สองลบ
อ้าว
อันนี้หารนี่เหลือหนึ่งเห็นไหมแสดงว่า พจน์นี้สามารถจะแยกเป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง ลบหนึ่งส่วน square root สองได้
มืด
พจน์นี้ แยกได้นะ เพราะนั้นตรงนี้ ก็แยกเป็นแต่หนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วน square root สองได้ ตรงนี้ใช่ไหม พจน์นี้ ก็แยกเป็น หนึ่งส่วน square root สองลบหนึ่งส่วน square root สามได้
กดอะไร
พจน์นี้
ไหนโทรศัพท์
ก็แยกเป็นหนึ่งส่วน square root สามลบหนึ่งส่วนสองได้
แม่ต้องรอพ่อสองคน
พจน์นี้ หนึ่งส่วน n ลบ
เป่าไหนวะ
n หนึ่งส่วน square root n ลบหนึ่งส่วน square root n บวกหนึ่งได้ บวกจุดจุดจุด sn ก็เอาแค่ n พจน์แค่นี้ ต่อไปเหลือพจน์แรก
โอ้ย
หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง ลบกันบวกกันลบกันบวกกันลบกันบวกกันใช่ไหม พจน์สุดท้ายลบเศษหนึ่งส่วน square root n บวกหนึ่ง ใช่ไหม ตกลง sn ก็ได้เท่านี้
เจอไหมปาง
sn ตอบ
เจอยัง เอามาคืน
ต่อไปหาผลรวม s s อนันต์ s ทั้งหมด จะเท่ากับลิมิต ของอันนี้ หนึ่งลบหนึ่งส่วน square root n บวกหนึ่ง n เข้ากับอนันต์ ลิมิตของหนึ่งได้เป็นหนึ่งลบ เศษคงที่ส่วนเยอะ ศูนย์ หนึ่งตกลง คำตอบผลบวกของอนุกรมตอบเท่ากับหนึ่ง นะผลบวกอนุกรมเพราะนั้นผลบวก เท่ากับหนึ่ง นะ ที่เหลือ ก็คงแค่นี้เนาะ สี่จุดสาม แค่นี้ ในตอนที่สิบแปด